คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่มมีหนวดให้โลกจำ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ นี้สายแรกอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับคุณบูตึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ มากับเรื่องที่มีชื่อว่าจุดเปลี่ยนคนปากพล่อย
ณเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผมเองอะย้อนไปสัก20ปีอะตอนอายุ20ครับกำลังเรียนจบนะครับแล้วก็เราก็เรียกว่าปากพล่อยนะครับ
อืมอืม
<chuckles> ตอนนั้นยังไม่ได้รู้จักองค์พ่อพระพิฆเนศ
อ๋อ
เราไม่ได้รู้จักเนาะเราก็แบบว่าเอ๊ะเห็นเขาไปไหว้กันเราก็แบบเออเขาไปไหว้กันทำไมก็ไม่รู้เนี่ยเราก็ไม่รู้จักท่านอะนะแต่ว่าเราก็แบบว่าเหมือนว่าเออฉันไม่รู้จักอะฉันก็ไม่ไหว้อะ
ครับ อืม
ไม่ไป
อืม
ไม่ไปไม่อยากไปไม่ต้องมาไปไม่อยากไปเราก็คือผ่านไปเนี่ยณที่เราไปเจอนะครับเป็นบริเวณหมู่บ้านหนึ่งซึ่งเขามีพิธีเหมือนไหว้ครูบวงสรวง
ครับ
ครับแต่ตัวเราอะจะเลยไปบ้านที่ถัดไปสัก3-4หลังนั่นคือบ้านเพื่อนที่เราจะไป
อืม อืม
เพื่อนๆเขาก็แบบว่าอยากจะไปไหว้กันแต่เราไม่อยากไปเราไม่รู้จักอะครับก็พูดได้แป๊บเดียวครับก็มีเหมือนผู้ชายใส่ชุดขาว2คนเดินมาผ่านหน้าบ้านนี้แล้วก็บอกว่าพี่อาจารย์เขาเรียนเชิญพี่ไปร่วมงานด้านในซึ่งเอ๊ะใครอะเพราะว่าเพื่อนๆวิ่งไปหมดแล้วครับเพื่อนๆไปกันแล้วแต่เราไม่ได้ไป
อ้อ
ทีนี้ครับก็ไปเข้าไปร่วมงานครับเราก็ที่งานเนี่ยเขามีการครอบเศียรครับ
ครับ
เราก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรยังไงแต่ว่าโอเคเศียรเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมีพ่อแก่มีเป็นถึงความมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็หวั่นๆน่ะเราก็ไม่รู้ถึงกลัวๆกล้าๆเนาะไม่เคยไม่รู้จัก
อืม อืม
พอเข้าไปถึงครับเขาก็ให้เรานั่งลงนั่นแหละแล้วก็ครอบเศียรเอาเศียรมาครอบครับความรู้สึกที่ได้ครอบเข้าไปเนี่ยมันเหมือนแบบ คนหูอื้ออะวิ่งเข้ามา
เออ
วิ่งปุ๊บเนี่ยเราตาเรามองเห็นนะครับในเศียรครอบเรามองเห็นเท้าเราเรามองเห็นเท้าเราเรามองเห็นแขนขาเราแต่ที่เรามองไม่เห็นแค่ข้างหน้าเพราะว่าเป็นเศียรบังอยู่ใช่ไหมครับเรามีสติแต่ภาพมันปรากฏในหัวคือเป็นภาพขององค์พ่อพระพิฆเนศ
ครับ โอ้
ครับ แล้วก็ปิดฉากสุดท้ายก็เป็นแบบเรื่องราวของมหาเทพอะนะครับเป็นแบบว่าเป็นภาพให้เราเห็นแต่ว่าเริ่มต้นเป็นพระคเนศแล้วก็จบปิดท้ายเป็นพระหนุมานแล้วทีนี้สุดท้ายท้ายสุดครับผมเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราไปทำเนี่ยได้ยังไงแต่ครับเขาในบ้านหลังนั้นที่เขามีการครอบครูน่ะเราไปดึงพัดลมเพดานเขาครับซึ่งเป็นพัดลมอาจจะไม่สูงมากอะครับแบบว่าแกว่งๆซ้ายขวาเหมือนพัดลมในรถนึกออกไหมครับ
อ้อ
อาๆหมุนๆน่ะแต่แปะอยู่บนเพดานน่ะแต่ซึ่งตัวบู๊เองบู๊น้ำหนัก100กิโลไง
แล้วขึ้นไปยังไงอะ
ครับ นั่นคือไม่รู้ว่าขึ้นไปยังไง แต่ต้องจ่ายตังค่าพัดลมเขา นี่นี่คือสิ่งที่
ครับ อ้อๆ
แน่นอน เพราะตังค์เนี่ยก็ยังแบบว่า เพื่อนๆก็ยังช่วยกัน แล้วก็คือเราก็เพิ่งได้รู้ว่า โอ้โฮ แบบขอโทษนะพี่ ความรู้สึกของคนที่เขาบอกว่า เออ ของเข้า อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบได้รับพลัง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มันคงแบบอารมณ์เนี้ย คือรู้สติรู้ตัว แต่หยุดไม่ได้
ครับ
อา หยุดไม่ได้ แล้วตอนแรกอะที่เราเจอท่านน่ะ เราก็แบบ เออ มึงจะไปไหว้กันก็ไปเถอะ กูไม่ไปอะ
อืมๆ
อา อย่างเงี้ย เราก็แบบว่า หรือว่าเราแบบ ลบหลู่ อะไรอย่างงี้นะครับ
ครับ
เราก็ เลยกลับมาที่บ้าน ณ บ้านเพื่อนนั้นน่ะ เราก็ยังแบบว่า เออ ตุ้มใจอะ เต้นตุ้ม ๆ ต่อม ๆ ตุ้ม ๆ ต่อม ๆ กลับมาถึงบ้านเราคืนนั้นครับ
อืม
ก็ อะ คิดอีกว่า เราก็ ต่อหน้าหิ้งพระพุทธเราอะนะครับ เราก็ วันเนี้ยที่ลูกได้เจอเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ถ้าหากว่าลูกต้องบูชาพระพิฆเนศจริง ๆ ก็ขอให้ลูกได้มีโอกาสทำให้รู้ว่า เออ เนี่ยลูกต้องบูชา
ครับ
เออ ได้เจอในสิ่งที่ลูกได้เห็นภาพ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ครับ ก็หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นครับ ก็นั่งกินข้าวต้มกันกับเพื่อนแก๊งเดิม <coughs> กับเพื่อนแก๊งเดิมก็นั่งกินข้าวต้มกันอยู่
อ้อ
ก็มีคนขายของมาครับ เป็น ของที่ระลึก พวกของที่ระลึก ช้างงา อะไรอย่างเงี้ย ช้างแกะสลัก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วเราอะก็ไปหยิบภาพภาพหนึ่งในนั้นน่ะ ซึ่งเขาไม่ได้คลี่แกะออก เขาห่อกระดาษไว้ เราอยากรู้ว่านี่คืออะไร ห่ออะไรแท่ง ๆ เราก็หยิบออกมาดู ปรากฏว่าเป็นภาพพระคเนศ ซึ่งมันเหมือนกับที่เราได้เห็น
อ๋อ
ในหัววันที่เจอบ้านอาจารย์คนนั้นเลยครับภาพที่เห็นคือหัวเนี่ย
ครับ
คือท่านใส่เสื้อจะสีเขียว นั่งบนบัลลังก์เขียว ๆ กางเกงจะสีแดง และผลไม้เนี่ยจะกาดเกลื่อน ไม่ใช่ว่าวางในพานสวยนะ คือกาดเกลื่อนเลย
ครับอืมอืม
ครับ แล้วภาพเนี่ยเหมือนตรงในกับ เหมือนเขาเรียกอะไร เดจาวู เหมือนภาพภาพนี้ฉันเคยเห็นแหละ
ครับ
มันวึบเข้ามาในหัวเลยพี่แบบ โอ้ ท่านนี่แสดงว่าท่านคงดลบันดาลให้เราต้องรู้จักท่านแล้วล่ะ
อืมอืม
นี่คือจุดเริ่มต้นของผมครับนั่นก็คือ
ครับ
20 ปีที่แล้ว
โอ้ ครับ
นี่
นะครับนั่นคือเรื่องราวจากคนที่ไม่เชื่อถูกไหมครับ
นี่คือจากไม่เชื่อนะครับ
โอ้โฮ
ก็เริ่มบูชาพระพิฆเนศตั้งแต่อายุ 20 ณ ตอนนั้นเลย
จนถึงปัจจุบันนี้
จนถึงปัจจุบันนี้
อ้อ
ครับ
เดี๋ยวนะเรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้ถูกไหมครับ
ครับ อันนี้คือเรื่องแรก <laughs>
โอเค เดี๋ยวนะผมขออนุญาตย้อนถามคุณบู๊ตึ๊งหน่อยสิ
ครับ
ตอนที่เราไปแน่นอนแหละไปด้วยความที่เราไม่รู้จักด้วยว่าท่านเป็นใคร นะครับแล้วเราก็ไปทีนี้เนี่ยอธิบายความตรงนี้หน่อยว่าพอตอนเราครอบเศียรไปแล้วนั่นแสดงว่าเราไม่รู้ตัวแล้วถูกไหมครับ
ใช่ เรารู้ตัวเรามองเห็นเรามองเห็นพี่
อ้อ อ้อ
แต่เรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมีอาการเหมือนคนจะร่ายรำอะนะ
ครับ
ก็มีการเต้นแบบว่าเออขยับแข้งขยับขา
อืม
แต่ว่าเราไม่สามารถหยุดมันได้เรายังคิดว่าขอโทษนะพี่แบบยาสั่งหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะยุคสมัยนั้นแบบว่าเออไอ้ยาสั่งปลดทองอะ
โอ้ๆๆ
เราคิดอะไรอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยตอนที่เราขึ้นไปตรงพัดลมเนี่ยแน่นอนมันเป็นพัดลมเพดานเปล่าหรือว่าไง
ใช่ครับเป็นพัดลมเพดานแล้วก็แน่นอนข้อเท้าผมมีปัญหาหลังจากนั้นเลย
แล้ว
<laughs>
<chuckles> เดี๋ยวนะแล้วเรากระโดดขึ้นไปหรือว่ายังไง
ครับเพื่อนๆบอกว่าเราอะกระโดดขึ้นไปแต่ว่าตัวเราอะเราก็เห็นว่าเออเหมือนเราร่ายรำอยู่อะพี่เราก็ไม่รู้หรอกเรากระโดดไหมเรารู้ว่าเราร่ายรำนี่คือสิ่งที่เรารู้แต่เพื่อนๆน่ะที่เขาเดินมาในงานก่อนนี่คืออะไอ้บูมึงโดดไปเอาพัดลมเขานู่น
เออ
แต่มันก็ไม่สูงมากพี่แต่ว่าสำหรับคน100โลมันถือว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
อืมๆๆ อ้าวนะฮะนั่นเป็นเรื่องราวของความเชื่อเนาะองค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนศรัทธาในองค์พ่อพระพิฆเนศซึ่งแน่นอนแหละฮะท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะ ผมเคยไปถ่ายรายการแล้วก็หลายๆที่ก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจะทำการสิ่งใดจะบวงสรวงสิ่งใดต้องบอกกล่าวพระพิฆเนศก่อน
พระพิฆเนศก่อน
โอ้นะฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งความเชื่อเนาะนะฮะที่อยู่
ครับ ครับเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับ
อ๋อ
จุดเริ่มต้นของผมแบบว่าปุ๊กเข้ามาเลย
ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละฉันก็ต้องเริ่มบูชามันมั่นใจตรงที่ว่ามันเหมือน ในสิ่งที่เราเห็นในหัวอย่างเงี้ยครับว่าถ้าหากฉันจะบูชาจริงนะขอให้ฉันเจอสิ่งที่แทนท่านอีกเราก็เจอจริงๆอะแล้วก็เหมือนเลยอะ
อืม อืมๆเนี่ยเรา
อา
มันหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ถูกเปล่า
ครับๆ
เออนะหลายคนบอกว่าอ้าวทำเป็นไปได้ยังไงแต่ว่าบางทีคนที่เจอกับตัวเองเขาถึงบอกไงว่าเป็นปัจจตัง
ใช่
ถูกไหม
ใช่
เอ
ใช่ครับ
อ อ้าว
โอ้
ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับๆแล้วก็
นะครับขอบพระคุณอ๋อยังไงๆ
มีเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งพี่
เอาดิมาดิ
เออเออ ก็เป็นเรื่องราวของ ผมกับแฟนก็ไม่กี่ปีหรอก ก็สักไม่เกิน10ปี
ครับ
ผมกับแฟนนี่อยู่กัน10ปีแล้ว
อืม
คือแฟนเนี่ยเป็นคนที่บูชาองค์พ่อพญาครุฑ
ครับ
ครับแล้วเราก็นั่ง ขับรถเข้ากรุงเทพเนาะก็ผ่าน แถวๆเซ็นทรัลลาดพร้าวอะไรจะมีธนาคารอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็มีหน้าธนาคารก็มีองค์พ่อพญาครุฑอยู่ แล้วก็บังเอิญว่าไอ้ใกล้ๆเลยในระยะสายตาติดๆกันน่ะมันมีป้ายของไอ้ Looney Tunes Donald Duck ตัวเป็ดอะ
อา อา
นั่นแหละไปอยู่ข้างๆแล้วผมอะก็
ครับ
คือคุยกัน แล้ว เผลอพูดว่า องค์พ่อโดนัลด์ดัก
อุ๊ย
นั่นเลยครับ
อืม
เป็นจุดที่ทำให้ผมโอ้โฮรู้สึกว่า ปากกูแน่ๆแหละเพราะเกิดเรื่องขึ้นครับหลังจากที่ผมพูดประมาณสัก15นาที
ครับ
ผมได้นัดเจอเพื่อนๆไปกินข้าวกัน
อืม
แต่ ทีเนี้ยที่ร้านแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ทันได้กินเลยคือกินนิดนิดๆหน่อยๆอะกินออเดิร์ฟก่อน ปากเนี่ยค่อยๆตึงบวมขึ้นเฉพาะปากบนนะพี่
เหรอ
เฉพาะปากบนนะพี่
เออ
ตึงบวมเจ่อเห่อเลย แบบจนมันงุ้มมากครับงุ้มลงมาจิกปากล่างลงเลยอะครับ
ครับ
ลงมาหุ้มปากล่างเลยอะครับ
อ้อ
นั่นแหละครับก็ เมียผมอะแฟนผมอะนะครับก็แบบว่า เนี่ย ฉันบอกเธอแล้ว ว่า เธอไม่น่าพูดอย่างนั้น
อืม
หลังจากนั้นครับผมก็ ออกรถเลยครับขับไปที่ณตรงนั้นแล้วก็ขับผ่านแล้วก็ขอยกมือท่วมหัวลูกกราบขอประทานอภัยลูกกราบขอขมาในสิ่งที่ลูกได้ปากหมาออกไปได้พูดออกไป
ครับอ๋อ นะครับเนี่ยเขาบอกเขาถึงบอกไงไม่เชื่ออย่าลบหลู่ถูกไหมครับ
โอ้โฮพี่เราก็ค่อนข้างที่รุนแรงเพราะว่า
เออ
นอกจากปากแล้วนะก็เป็นเรื่องของนิ้วอะมือก็แบบว่าจะเกร็งๆอะ เราก็รู้ตัวเองเลยอะแบบว่าเออ
อืม ครับ
เรียกว่าปากหมาโดยแท้ครับต้องขออภัยแล้วผมอะหลังแต่นั้นมาครับก็เช่นเดิมครับก็นับถือด้วยหมดใจก็โดนด้วยตัวเองครับ
อ๋อ ครับและนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ
<laughs> ครับ
นะครับซึ่งจุดเปลี่ยนคนปากพล่อยก็ตรงชื่อเรื่องเลย
เอ่อ เออใช่ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะพี่นัท
นะครับ เอามา
เป็นเรื่องราว
เออๆๆอา
ขออภัยนะครับขออนุญาตคุณผู้ฟังนะครับ
ได้ครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับในครอบครัวผมเองอันนี้คือเกิดขึ้น3คนพ่อแม่ลูกเลย
อืม
ไม่ใช่พ่อแม่ลูกคุณแม่ผมตอนนั้นผมยังไม่มีลูกชาย
ครับ
ผมไปเที่ยวกันที่ อีต่องเหมือง
ที่ที่หนึ่งแล้วกันเราไม่ต้องบอกสถานที่อืม
อ่า ไปเที่ยวที่ที่หนึ่งแล้วกัน
ครับ
จากนั้นเนี่ยเรา เรียกว่าเราได้ไปไหว้ ที่จุดสำคัญคือ ขออนุญาตเลยพี่ผมพูดผมไม่อายเลย ที่ด่านเจดีย์3องค์
อ้อ
เพราะว่าที่นั่นเนี่ย เราขับรถไปถึงแล้ว
ครับ
แต่เราครับครอบครัวเราตอนนั้นเราคือเพลียเหนื่อย ไม่ลงกัน
อือฮึ
ไม่ลงจากรถไม่ลงไปไหว้ข้างล่างแล้วก็ยังพูดว่า เออเจดีย์บ้านเราใหญ่กว่าอีก
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ครับ
เรา โดยความเรียกว่าอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> อาครับ
อ้อ ๆ
ก็ขากลับวันนั้นเลยก็ประสบอุบัติเหตุ
ครับ
นะครับณ โค้งโค้งหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าโค้งพันศพ
อืม
ตรงโค้งนั้นน่ะครับ มันจะเป็นการส่งขึ้นเนินสูงๆเลยตรงๆเลยแล้วจู่ๆหักศอกบึ้บเลย
ครับ
ซึ่งเราอะก็ส่งขึ้นไปเต็มลำเหมือนกันครับ
อืม
พอซัดเนี่ยผมก็หน้ารถอะครับชนบังเกอร์โค้งอะครับ
ครับ
บังเกอร์อะที่กันข้างทางอะครับ ชนปุ้งเลยเห็นด้วยตา
อ้อ
แต่ว่าคิดว่าตัวเองอะ ต้องพุ่งลงเหวแล้วแน่ๆเลยครับ
ครับ
จุ๊บลมล้อหลัง จุ๊บลมยางล้อหลังอะครับมันไปติดกับบังเกอร์ที่ล้ม
อ้อๆ
แล้วมันเหมือนดึงเราไว้ทำให้ไอ้ล้อเนี่ยมันค่อยๆไต่ กลับขึ้นมา
อ๋อเหรอเออ
แล้วก็คือรถหมุน หมุนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ตกข้างทาง
ครับ
แล้วพวกกู้ภัยพวกกรมทางหลวงก็มานะครับก็ มาช่วยกันดูสถานที่นะผลปรากฏว่า โค้งตรงนั้นนะครับก็ก่อนหน้าผมก็มีรถที่ตกไปคันหนึ่งเขาเพิ่งซ่อมบังเกอร์เสร็จ
อืม อืม
กันเสร็จไม่ถึงอาทิตย์เลย
อืม
แล้วผมก็มาซ้ำไปนี่แหละ
ครับ
ครับแล้วก็บริเวณที่ผมไปชนน่ะไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่ง ก็คือ กังหันท่านแชกงหมิว
อ้อ
อ่ะไปเจออยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ในรถ พี่สาวเนี่ยเพิ่งไปเที่ยวฮ่องกงมา แล้วก็ซื้อท่านแชกงหมิวของหน้าวัดมาฝากเป็นแบบห้อยกระจกยาวๆนะครับเป็นโซ่ๆตัวใบพัดเนี่ย
ครับ
ไปตกอยู่ตรงโค้งที่ผมแหกลงไปตรงนั้นนะครับแต่ใบพัดเนี้ย มันจะอยู่ในตรงกระจกมองตรงกลางเรานะครับซึ่งรถเนี่ยกระจกเราไม่แตก
อืม
กระจกไม่แตก แต่ว่าของชิ้นเนี้ยเฉพาะใบเนี่ยหล่นไปอยู่ณตรงโค้งตรงนั้น
อ๋ออ้อ
ก็เหมือนเราคิดอย่างนี้นะครับหนึ่ง เราก็อาจจะปากหมาที่ไปเที่ยวถึงตรงนั้น แล้วไม่ได้ลงไม่ได้ให้เกียรติไม่ได้ทำความเคารพเอาว่ากันอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
ครับ กับสอง เราก็เพิ่งจะห้อยเลยเพิ่งจะห้อยเลยบูชาเลยว่าแบบ
อืม
พี่สาวให้มาเนาะก็หยิบขึ้นมาไหว้สาธุท่านแชกงหมิวขอให้ช่วยพัดอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เราก็ขอพร แล้วก็วางไว้ ก่อนที่จะเดินทางมานี่เอง อืม
อ้อ
มันก็เลยทำให้เราแบบ รู้สึกเหมือนว่า ฉันจะเล่นงานแกแหละแต่ท่านแชกงหมิวก็ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาล่ะ
อืม
หลังจากซ่อมรถมาเสร็จครับผมก็กลับไปไหว้ที่เจดีย์ด่านสามองค์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ไปกราบขอขมาท่านในสิ่งที่เราอาจจะล่วงเกินไปเราประมาทพลาดพลั้งลูกกราบขอประทานอภัย
<clears throat> อืมอืม
ครับเรียกว่าทั้งครอบครัวเลย
ครับ
ครับ
อ้อนะครับ ประมาณนี้
นี่
หรือมีอีก
ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ โอเค
<laughs>
นะครับแต่โอเคหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณบู๊ตึ๊งเองก็ดี
ครับครับ
นะมันเป็นเพราะตัวเองที่เหมือนกับไปพูดโดยไม่คิด
ใช่มันเป็นเพราะตัวเองเหมือน ใช่ไม่ด้วยความคึกคะนองสมัยวัยรุ่น
เออวันนี้ทุกวันนี้ล่ะเป็นไง
โอ้ทุกวันนี้ครับหมาไม่ได้แล้วครับ
เออ
<laughs> ไม่พูดดีกว่าครับต้อง
ไม่พูดดีกว่า
ใช่ใช่ครับบางทีบางครั้งอะเราเป็นคนที่ enjoy เนาะแต่บางทีบางครั้งเราคึกคะนองเกินไปจนไม่ได้คิด
ครับ อืม
นะครับ ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์เริ่มสั่งสอนครับ
ครับ
<chuckles>
อ้อๆอ้าวนะครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะที่ไปเจอมา
ครับครับ
สมัยวัยรุ่นแล้วกันเนาะ
ครับครับผม
นะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณบู๊ตึ๊งที่โทรมาเล่าในรายการ
ครับครับยินดีครับ
มีอะไรจะฝากไหมช่วงท้าย
<laughs>
<chuckles>
อ้าวเราก็ตามรอยไปเหมือนเดิมถ้างั้นขออีกเรื่องแล้วกันนะครับขอประทานอภัยด้วย
อา อา
หลังจากที่ไปเจอใบพัดแชกงหมิวนั่นน่ะ
อ้าวมันยังไม่จบเหรอเนี่ย
อ้าวเราก็เกิดศรัทธาสิ
อาแล้วยังไง
ถูกเปล่าเราก็เกิดศรัทธาว่าเออท่านช่วยเราไว้หรือเปล่าใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราก็ได้มีโอกาสกลับไปไหว้ ได้ไปไหว้นะครับที่ฮ่องกง
อา
ไปไหว้ไปกราบสักการะท่านแล้วก็
ครับ
ซื้อแหวนกังหันเขาจะมีแบบว่าทริปทัวร์จีนซึ่งของรัฐบาลที่เขาจะพาเราเข้าร้านจิวเวลรี่
อา
อะเราก็ไปซื้อกลับมา นั่นแหละครับพอเราซื้อกลับมา มันมีมูลค่าพอสมควร
ครับ
อาครับก็จะมีพี่ข้างๆอีกแล้วพี่ข้างๆอุ๊ยคุณบู๊ คุณบู๊ไปซื้อ มาได้ยังไงเนี่ย50,000กว่า แล้วซึ่งพี่คนเนี้ยก็เป็นแบบว่า โอ๊ยทั้งทริปเลยแจ๋วตลอดทั้งทริปเลย เราก็สวนกลับไปว่า โอ้ ก็ครับพี่คนฉลาดๆอย่างพี่ไม่ซื้อไม่เป็นไรหรอกครับผมมันโง่เองที่ซื้อ
อ้อ
ผมก็คือกะว่าสวนเข้าไปใช่ไหม
ครับ
แต่ที่ไหนได้ครับ หน้าเริ่มบวมครับ
อา
ปากเริ่มบวมอีกแล้วครับ
อา
เกิดอาการเหมือนแพ้ครับณเวลานั้นที่ฮ่องกงตอนตี 2
ครับ
โอ้โฮ ก็นึกถึงอะไรไม่ได้เลยครับว่าเรามาไหว้ท่านแชกงแล้วเราเกือบไปพูดกับอีเจ๊เมื่อกี้นี้หรือเปล่าวะ
อา
ก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่าก็ขอขมาเลยครับ
ครับ
กราบขอขมายกมือท่วมหัวเลยครับแบบโอ้โฮ ก็ยุบครับก็ยุบเลย
อ้อ อ้อๆอ้อๆ
แล้วซึ่งบู๊เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้แพ้อาหารอะไรอย่างพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
ไม่เคยมีปัญหาประเด็นเรื่องอาหารแพ้เลย ก็จะแบบมีอาการแพ้หน้าบวมปากบวม อย่างเงี้ย
อืม
นั่นก็คือเรื่องราวของท่านแชกงหมิวที่ผมไปในทริปนั้น
<chuckles> โอเคโอเค
นั่นก็คือเหมือนแบบอุตส่าห์บินไปหาเขาแล้วไปไหว้เขาแล้วเลย
อาๆ
แล้วยังแต่ดันไปพูดกับยายเจ๊สองคนนั้นไงพี่แบบเออคนฉลาดฉลาดเจ๊ไม่ซื้อหรอกผมโง่เองอะไรเงี้ย
อ้อ ครับ เอ
เออครับ
อๆๆอ้าว
เห็นไหม
นะเอาเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันเป็นเรื่องสั้น
นั่นก็ 10 ปีแล้ว <laughs> นั่นก็เป็น10ปีแล้ว <laughs> ครับ
ๆครับครับประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
นะครับ ขอบคุณมากๆเลยคุณบู๊ตึ๊ง
ขอบคุณมากเลยครับยินดีครับยินดีมากๆเลยนะครับ
ได้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากๆเลยครับพี่
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน